ให้น้องใบเตยเนี่ยให้แรงบันดาลใจกับคนดู
คือหนูอะเชื่อว่าทุกคนอะมีเป้าหมายแล้วก็ passion ความฝันของตัวเอง คือทุกคนต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เรียนรู้
อืม
แล้วจะทำสิ่งนั้นได้ดีค่ะ
BU Inspire เรื่องราวดีๆ ที่ Inspire ไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BU Inspire เรื่องราวดีๆ
BU Inspire เรื่องราวดีๆที่
ที่ Inspire ไม่รู้จบและวันนี้อยู่กับไอเดียค่ะ
Inspire ไม่รู้จบ โซอี้ค่ะ BU Inspire นะคะ รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้และได้รับแรงบันดาลใจสุดพิเศษไปกับแขกรับเชิญของเรานั่นเองค่ะ
อุ้ยพี่โซอี้วันนี้ร้อนน่ะ
จริงด้วยร้อนมากเลย
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราหรือเปล่า
วิได้ข่าวว่าเขาเป็นถึง T-pop อีกแล้วค่ะ
ถูกต้องเป็นถึงศิลปิน T-pop ไม่พอเพลงของเขาเนี่ยยังฮอตฮิตติดกระแสอีกด้วย
อ่าบอกเลยนะคะว่าพอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราต้องระวังตัวให้ดีเลย
เพราะว่า cause I'm a killer
Killer เออ so dangerous
อยากเจอเขาแล้วพี่โซอี้
อยากเจอแล้ว
งั้นเราไปพบเขากันดีกว่าค่ะ ขอเชิญพบกับใบเตยจากวง Wizzle
ใบเตยจากวง Wizzle
วายมาแล้ว
มาแล้วนะคะ น้องใบเตยของเราสวัสดีค่ะ
วายแขกรับเชิญอยู่กับเราแล้ววันนี
อันไหนข้อให้น้องใบเตยเนี่ยแนะนำตัวอีกสักรอบเนาะว่าเป็นใครกันอะไรกันบ้าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยนะคะ มาจากวง Whistle ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ สาขา Broadcasting ค่ะ และสื่อสตรีมมิ่งค่ะ
เอ้
อืม
เออ
ยเป๊ะเลยเป๊ะเลย
เป๊ะพอเป๊ะนะคะวันนี้
ไปค่ะ
น้องเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งด้วย
ใช่
ใสๆอีกแล้ววันนี้
อ่าแบบใสๆวัยใสๆเลยวันนี้อะแต่ก่อนอื่นเลยอยากจะถามน้องใบเตยนิดนึงว่า ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นศิลปินด้วยเนาะก็เลยอยากจะถามว่าเราเนี่ยสนใจการร้องแล้วก็การเต้นเนี่ยตั้งแต่ตอนไหน เพราะเราเต้นเป๊ะเต้นอะไรอย่างนี้มากเลย
โอ้
ถูกต้อง
อืม
จริงๆ เรื่องร้องเล่นเต้นอะตอนแรกหนูจะบอกก่อนว่าหนูอะมาเรื่องเต้นก่อน
อืม
ตอนเด็กๆ ตอนช่วงมาอายุสามสี่ขวบเนี่ยหนูชอบเต้นในห้องน้ำ
โอ้
มาแล้ว
ชอบใส่ส้นสูง
แววแววเรามาเลย
ชอบใส่ส้นสูงเต้น
ใส่ส้นสูงเต้นใน
ขโมย
ขโมย
ห้องน้ำ
ส้นสูงเต้นใช่ค่ะ
ของแม่มาหรือเปล่าขโมย ขโมยของแม่มา
ชอบเดินแบบชอบใส่ส้นสูงเต้นในห้องน้ำเดินไปเดินมาแล้วทีนี้เหมือนแม่เห็นแววตั้งแต่เด็กค่ะ
อ่าอ่า
อา
ว่าแบบเอ้ยดูดูมีจังหวะในการเต้นนะอะไรอย่างงี้แม่ก็เลยแบบจับส่งเรียนเต้นก่อนเลยค่ะ
เออ
ตอนนั้นแล้วทีนี้
ตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ 4 ขวบเลยเหรอคะ
วาย
ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วรู้สึกชอบกับสิ่งที่แบบว่าทำค่ะ แล้วทีนี้เราก็ได้ลองแบบไปออดิชั่นดู แล้วรู้สึกว่ามันต้องมาควบคู่กับการร้องเพลง
อืม
ก็เลยไปเรียนร้องเพลงค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึก เอ้ย ชอบนะเนี่ย รู้สึกว่าแบบ
มันคือทางของเราอะ
มันคือทางใช่ค่ะชอบ
ก็คือเรียนปุ๊บใช่
อืม
เรียนปุ๊บใช่ อย่างงี้เลยอ
เออ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเขารู้ทางของตัวเองตั้งแต่เด็กเลย
า นี่ก็คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมที่ทำ ทำให้เราแบบว่า เฮ้ย งั้นไปเป็นศิลปิน T-pop ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ก็คือเรามาทางนี้ตั้งแต่เด็ก ๆ เลยเนาะ
ใช่ค่ะชอบชอบอะไรที่แบบว่าอยู่กับเสียงดนตรี
อืม
แล้วก็ชอบอะไรที่มันแบบกล้าแสดงออก
ทีนี้ทีนี้อยากจะถามว่าจำได้ไหมว่าโชว์แรกเนี่ยที่เราขึ้นแสดงในฐานะศิลปินวง Wizzle อาคือโชว์อะไรแล้วตอนนั้นเรายังจำแบบ feeling ตอนนั้นได้ไหมว่าเราแบบอุ๊ยตื่นเต้นแค่ไหนเราคาดหวังอะไรหรือเปล่า
อืม กดดันไหมหรือยังไง?
กดดันไหม
โชว์ Wizzle ใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูอะเปิดตัวค่ายบริกก่อน
ใช่ค่ะ อ
อ
ใช่เห
าๆๆ
า
มือนเหมือนการขึ้นเวทีครั้งแรกอะจะเป็นการเปิดตัวของค่ายก่อนค่ะ
อืม
คือตอนนั้นอะหนูรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ ตอนนั้นหนูจำได้ว่าหนูไปเปิดตัวที่สยามค่ะ แล้ว
คนเยอะคนเยอะไหมตอนนั้นคนเยอะมาก
คนเยอะมากตอนนั้นแบบว่ากลางสยามเลยแล้วคือหนูลงรถตู้ปุ๊บแล้วมีพี่ทีมงานอะบอกว่าแบบก้าวแรกคือเราจะได้เป็นศิลปินแล้วนะ
เฮ้ย
ว้าย
แล้วตอนนั้นหนูแบบร้องไห้ก่อนขึ้นโชว์ใช่แล้วตอนนั้นอะฝนตกด้วยค่ะ
จริงเหรอ
ฝนตกแบบมันเหมือนมันเป็นโปรยๆลงมา แล้วตอนนั้นหนูก็แบบใจแป้วแล้วว่าเฮ้ยวันเปิดตัวแต่ทำไมฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าแบบมันจะไม่ได้เปิดตัวกลัวจะเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งฝนก็หยุดให้ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
นี่ไง
ใช่ฝนหยุดให้
เราฉายแววไง
เราเราฉายแวว
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเปิดทาง
ใช่เหมือนเปิด
เปิดนำทาง
เออ
ทาง
ให้เรา
เรา พอเราได้แสดงปุ๊บ แล้วเราตื่นเต้นไหม ตื่นเวทีไหมครั้งแรก?
อู้ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะแต่หนูรู้สึกสนุกกับมันมากกว่าแบบคนเยอะอะหนูมองลงไปอะเห็นพ่อกับแม่เห็นเพื่อนอย่างเงี้ยเพราะ
อื ม
อุ๊ยมันมัน
ตอนนั้น
impact เนาะใช่ไหม
ใช่ ค่ะตอนนั้นอะเหมือนหนูยังไม่มีแฟนคลับ
อา
เพราะว่าเหมือนเป็นวันแรกเขายังไม่มีใครรู้จักหนูเหมือนเปิดค่าย
อืม
แล้วมีแต่เพื่อนมีแต่พ่อกับแม่มีแต่คนที่รู้จักเงี้ยหนู มองลงไปอะหนูแบบว่าดีใจมากค่ะน้ำตาจะไหลบนเวทีอะ
เห็นผู้คนเออ
เขามองเรามาในแบบจุดๆนี้แล้วอะเออดีใจดีใจตอนนั้นน่าจะแบบตื่นเต้นกันมากๆเลย
ใช่ค่ะ ใช่แบบเหมือน ใช่
ก็เลยอยากจะถามน้องใบเตยนิดหนึ่งว่า ก่อนที่เราจะได้มาเป็นศิลปินกับตอนที่เรามาเป็นศิลปินแล้วเนี่ย มีอะไรที่เราคิดว่ามันแตกต่างกันไหมจากที่เราคิดตอนเด็ก
แตกต่างกันอา
ๆ
อืม โอ้หนูว่าแตกต่างค่ะแบบทั้งเรื่องการเรียนทั้งการใช้ชีวิตเลยค่ะ แบบตอนก่อนที่หนูจะไปเป็นศิลปินเนี่ยคือหนูมีเวลากับเพื่อนๆเยอะมาก แล้วก็แบบว่าการเรียนหนูแบบว่ามีเวลาเรียนตลอด
อืม
แล้วพอมาเป็นศิลปินเนี่ยเหมือนมันต้องปรับเวลาค่ะปรับวินัยกับตัวเองใช่ค่ะ
อืม ปรับเยอะใช่ไหม
แล้วก็เวลาที่เคยแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนตอนเย็นอะไรเงี้ยก็จะหายไป
เอามาซ้อมเต้น
แบบลด
เอามา
เนาะ
ลงใช่ค่ะ
เออ
อืม
มันต้องแบ่งเวลาเยอะเลย
ใช่ค่ะแต่หนูก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ
เราชอบด้วยอามันคือจุดมุ่งหมาย
มันคือจุดมุ่งหมายของหนูมันเป้าหมายของเราหนูก็
อืม
ใช่ๆๆ
เลยแบบเออก็โอเคไม่เป็นไรก็
Passion ไง
passion เรามี
ใช
Passion
่
passion
เออ คือไปเที่ยวกับเพื่อนก็สนุกเหมือนกัน แต่ว่ามาซ้อมเต้นก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม?
อา
ใช่
อ
ถูกเรารักเรารักในการ
ค่ะ
า
ได้ประสบการณ์คนละอย่าง
เต้น ย้อนวัยเด็กกันสักนิดหนึ่งอยากจะถามน้องใบเตยว่ามีวีรกรรมวัยเด็กอะไรไหมแบบแสบๆของเราอะไรอย่างงี้
อืม โอ
แต่เราดูเป็นเด็กดีนะเราจะแบบมีอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
้ จริงเหรอคะหนูเป็นเด็กดีเหรอ
เออเราดูเป็นเด็กดีดูเป็นเด็กดีดูแบบหน้าตาแบบอุ๊ยแบบ
จิ้มลิ้มน่า
อืมจิ้มลิ้ม
โอ้
รัก
อะไรอย่างงี้
จริงๆวีรกรรมหนูเยอะมากแต่ว่าเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าหนูอะเคยแอบกินขนม
อา
อืม
แล้วก็แอบหลับในห้องเรียนใช่
ในห้องเรียน อาโอเค
แต่ว่าไม่ได้กินขนมและแอบหลับธรรมดาก็คืออาจารย์จับได้แบบว่าให้ออกไปยืน
กินขนมให้ดู
ไม่ยืนหน้าห้องค่ะแล้วคนก็เดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ยืนหน้าห้องคือข้างนอกห้อง
ให้หนูยืน ใช่นอกห้องค่ะ
เราได้ทำโทษไหมแบบว่ายืนกางขากางแขนอะไรอย่างงี้
เออ
ยืนบนเก้าอี้ค่ะ
หรือ ยืนบนเก้าอี้หน้าห้องเออเลิศเลยล่ะ
ใช่แล้วแบบของหนูอะแบบโรงเรียนหนูมันเป็นระเบียงแล้วลงมันก็จะแบบคนข้างบนก็จะเห็น
อ๋อ
เขาก็จะเห็นเราหมดเลยว่าเขาทำอะไรยืนทำอะไร
แล้วก็จะเห็น ใช่ค่ะอายมากตอนนั้นอะเออก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าไม่เป็น ไร
ก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
มันก็นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์เหมือนกันนะ
ไม่อาจจะเป็นการซ้อมขึ้นเวทีไง
ใช่ค่ะ
หรือเปล่า?
อ่ะ ซ้อมความกล้าแสดงออก
เออ
อ่าแต่เป็น
แต่อาจจะยัง
อาจจะยังไว้ก่อน อ่าทีนี้ เดี๋ยวเรามาที่การกลับมาที่การเต้นกันบ้างดีกว่า เพราะว่าน้องใบเตยอย่างที่เรารู้กันว่าน้องเนี่ยเต้นโซะเต้นเลิศมากอ่า
ถูกต้อง
เราได้ยินมาว่าน้องเนี่ยเต้นแบบแนวละตงละตินได้ด้วย
เออ
อะไรอย่างงี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าสำหรับใบเตยเนี่ยการเต้นละตินมันมีเสน่ห์ยังไงแล้วก็เราเอาทักษะเนี้ยมาปรับใช้กับการเป็น T-Pop ยังไงได้บ้าง
อ๋อเต้นละตินนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าการใส่ส้นสูง แล้วทีนี้มันก็
อืม
ส้นสูงเต้น
จะมีใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าจริตความเป็นผู้หญิงนิดนึงแบบตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าวเลยล่ะ อืม
หนูก็เอาทักษะละตินอะที่ความเลื้อยความอะไรของมันอะมาใส่ในการเต้นปัจจุบันค่ะ
อุ๊ย
อ้าว ก็น้องเขาใส่ส้นสูงตั้งแต่ 4 ขวบ
ใช
เออ
อืม เราก็ต้องมี
เขาใส่ส้น
่
ความ
สูงแต่สี่ขวบค่ะเขาก็จะมีความเรื้อยอะไร
เอ อ
ใช่ค่ะ
ใดๆ
Feminine เนาะ
feminine
ทีนี้ใบเตย ไหน ๆ เราก็ได้ศิลปิน T-Pop มาอยู่ในรายการนี้แล
อะถูก
อื้
ว
ม
ต้อง
เราก็เลยอยากจะให้น้องใบเตยเนี่ยสอนพวกเราเต้นสักนิดหนึ่งได้ไหมค
โอ้
เออเพราะว่า
ะ?
ได้เลยค่ะ
แบบ skill การเต้นของพิธีกรก็อาจจะติดลบศูนย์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 อะไรอย่างงี้
เอ๊ย
อ้อ
ก็จะให้น้อง
ได้เลยค่ะ
คือ
ใบเตยเนี่ยสอนกันสักนิดนึง
พี่ก็อยากจะเป็นลาตินบ้างนิดหนึ่งเอ
เอออยากจะเป็นลาตินบ้าง
โอ้ยอยากเอาลาตินเหรอคะ
อุ้ยอาจจะยัง
อุ้ย เอาเพลงใหม่หนูไหม
ว้ายได้เอาเพลงใหม่
เฮ้ย
เพลงคิลล่าค่ะ
น้องดีกว่า
อ
อุ้ยเคยได้ยิน
ฝาก
า
Cause I'm a Killer เอ้ย
โอ้ยใช่เคยไปฟังมาแล้วใช่ไหมคะ
แอบฟังแอบ
ฟัง
เออละ
ฟังแอบ
ฟังเต้น
ละละละ
ฟัง
ในห้องน้ำจะลื่นเลยล่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราให้น้องสอนกันเลยดีกว่า เอาแบบตรงนี้เลย
พวกเราพร้อมสุด
ได้ค่ะ
ๆพร้อมจะเต้นแล้ว
เอาเป็นท่าแบบท่าภาพจำของแบบเพลงนี้
ท่อนคิว ท่อน
ท่อน
ก็คือ
คิว
คิว
ใช้มือแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะปึ้ง
นิ้วโป้งปึ๊บ
อ่านิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ไว้ตรงคอค่ะ แล้ว
ตรงคอ
เอ๊อะ
ก็ปาดคอฮึบฮึบแต่แขนต้องตั้งขึ้นด้วยค่ะ
ฮึด แขนต้องตั้งขึ้นด้วย
คิดละ
มันไม่ได้ละ
เหมือนเราหมุนสามร้อยหกสิบองศา
เอามันสอนศึกษาอื้อคิดละเอา
ใช่ แต่ว่าหน้าเราต้องโฟกัสกล้องตลอดเวลานะคะ
เอาหน้าเราต้องเรา
โอเคได้ค่ะ
เออโอเคได้เลย
ใช
มันจะออกหลอนๆไหมถ้าถ้าถ้าพี่ทำไม่หลอนเนาะ
่ คือไม่หลอนไม่หลอนค่ะเราแต่เราตาเรา
โอเคโอเค
เราเป็น
ต้องมองกล้องเราต้องจิกกล้องแตก
เราต้องมองกล้องจิกกล้องแตก
เราเป็น Killa ไง
เราเป็น killer
ใช่เราเป็นนักฆ่า
เออ
อะเดี๋ยวเรามาลองทำเราทำพร้อมกันดูไหม
อือ
I'm a
I'm a killer
killer เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เมื่อกี้เราแบบแค่นี้แบบน้ำจิ้มไปแล้ว
น้ำจิ้มนิดหนึ่งๆ
เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่า
อืม ขอตัวไปซ้อมเต้นแป๊บหนึ่งนะคะ
พอน้องไปซ้อมเต้นแป๊บนึงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันแน่นอน
เดี๋ยวเอาของจริงมาให้ดูเออ
เดี๋ยวของจริงมาให้ดู เออ
I'm a killer. ระวังจะตกหลุมรัก from the thriller Fashion killer จำจะหันมาถ้าไม่ใครแต่ใครก็ตามมา It's killer
เป็นไงล่ะเมื่อกี้อุ้ยเลิศเลิศเลย
เลิศๆ เลยล่ะ เออ
คือเอางี้นะ เรากลับมาเป็นพิธีกรดีกว่า
เขาพริ้ว
เขาโซเขาพริ้ว
ลาตินไงเออ
ใช่เราแบบจะคอจะเคล็ดอยู่ละอะไรอย่างเงี้ย เออ น้องแบบน้องเก่งมาก
ใช่
อาทีนี้อยากจะย้อนกลับมาเข้าเรื่องนิดหนึ่งอยากจะถามน้องใบเตยเกี่ยวกับว่าก่อนที่เราจะเดบิวต์เนี่ยฝึกเต้นแบบอืมซ้อมหนักมากๆอะไรอย่างงี้เลยอยากจะรู้ว่าน้องใบเตยเนี่ยเจออุปสรรคอะไรมาบ้างในการแบบซ้อมในการก่อนจะมาเป็นศิลปินอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วเราเนี่ยทำให้เรามีแรงผลักดันอะไรที่เราจะออกจากอุปสรรคนั้นได้
อืม อืม move on move
อ๋อ
Move on
on
อุปสรรคหนูก่อนเดย์เยอะมากค่ะ ทั้งเรื่องการเต้นการร้องเลยค่ะ
อาเอาแบบ อืมเอามาแบบว่าแบบ
อะล เมาท์ ๆเมาท์
เมาท์ๆสักอย่างหนึ่งก็ได้เอาที่น้องน้องใบเตยคิดว่าโอ้โฮมันหนักจริงๆสำหรับเรา
ๆ
หนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูอะเป็นคนจำท่าช้า
จำท่ายากอาจำท่าช้
อืม
ช้ากว่าเพื่อนในกลุ่ม
า
แล้วเหมือนตอนนั้นมันจะเป็นแบบว่าทดสอบแต่ละเดือนแต่ละเดือน แล้วก็จะมีแบบว่า
อ๋อของค่ายเขาจะมีแบบ train แต่ละเดือนทดสอบทดสอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบย้ายคนออก เอ๊ะนู่นนี่นั่น
อุ๊ยจริงเห
อืม
แล้วหนูเครียดมากคือหนู
รอ
แล้วหนูเป็นคนที่เรียนรู้ช้า แล้วหนูก็กลัวว่าแบบหนูจะกลายเป็นคนที่แบบโดนออก
อืม
ใช่ค่ะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบหนูร้องไห้เกือบทุกวันเลยค่ะ
อืมเรากดดันใช่ไหมตอนนั้นมันน่า
ใช่ค่ะ
เราก็ต้อง Push ตัวเองเนาะ
จะกดดันแหละ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอเหมือนเรา
ปรับตัวได้ไหมอา
ปรับตัวได้แล้ว เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยชิลไป
อ๋อ
อะไรจะเกิดมันก็เกิดไปเถอะ
อ๋อ ก็คือระหว่างที่เราเครียด ๆ เราก็ใช้ตรรกะนี้ อะไรจะเกิดก็
อ่าใช
อา
เกิดอ๋อ
่ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่คือเป็นเหมือนคำพูดของเราว่าเอออะไรจะเกิดก็เกิด
คติประจำใจ
ใช่ ค่ะ
ติคติประจำใจอาถูกเป็นคติประจำใจของ
เออ อะไรจะเกิดก็
ใช
เรา
่
เกิดนะคะ และทีนี้อยากจะรู้ว่า เมื่อกี้เราย้อนอดีตไปแล้วเนาะ อยากจะรู้ว่าน้องใบเตยเนี่ยมี
อืม
plan มีแผนการอะไรในอนาคตบ้างที่แบบอาจจะอยากทำหรือว่า
เป็น project ก็ได้นะ project ของวงหรือว่า
เอ อ
อืม
project เดี่ยวที่อยากทำในอนาคตอะไรอย่างงี้
ลองสปอยล์ สปอยล์ให้ฟังได้ไหม?
อืม อ่าแต่ถ้าความคิดหนูว่าหนูอยากทำอะไรในอนาคต คือตอนนี้หนูเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
อ
อืม
อนาคตหนูก็แบบอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวบ้าง
า
อา
อยากมีแบบเพลงเป็นของตัวเองบ้าง
ซิงเกิลเดี่ยวอะไรอย่างงี้
ใช่
เดบิวต์
อุ๊ย
ค่ะ
อยาก
โซโล่
ใช่โอ้
ฟังอะ ขอแบบสมัครเป็นแฟนคลับเดี๋ยวนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไปชูฟป้ายไฟเลย
โอ้ย
เฮ้ยอยาก
คือถ้า
รอ
อยากฟังแล้ว
น้องถ้าน้องเป็นศิลปินเดี่ยวอาจจะให้เห็นแบบ performance ลาติน
อา
อ
จุก
ประกอ่บ
า
ๆ
ด้วยประกอบ
ก็ไม่แน่
อืม
ด้วย
อาจจะมีนะคะ
แล้วคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรอย่างงี้เราแบบมีความฝันว่าเราอยากจะมีไหม
โอ้แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยยิ่งอยากมีเลยค่ะ
อา
จองบัตรแล้วค่ะกดจองเลย
อยาก อยากแบบว่าอยู่คนเดียวในที่ที่แบบว่าคนดูเราเยอะ
อ้อมล้อมอืมเต็ม
อ้อมล้อมอุ๊ย
ๆเนาะ
ๆมันรู้สึกดีมาก
เต็มๆ ใช่ไหมแบบเหมือนเราอยู่บนเวทีเราก็มองลงไปเห็นแบบเป็นแฟนคลับเราอะไรอย่างงี้
ๆใช่
ทีนี้พูดถึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าน้องใบเตยเนี่ยมีใครเป็น idol คะที่แบบ
เป็นแรงบันดาลใจ inspire ในการใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างงี้
เออ แรงบันดาลใจ
พ่อกับแม่ค่ะ
อืม
อืมๆเราเป็นคนรักครอบครัว
เพราะว่า ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่หนูอะเก่งมากๆค่ะ แบบว่ายอมจ่ายตังค่าเรียนเต้นค่าร้องให้หนูอย่างเงี้ยแบบ
สนับสนุนเรา อะไรงี้ใช่
เออเขา
ใช่แล้วเขา
ไหมคะ?
ลงทุนสนับสนุนเพื่อลูกอาเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
เขาเหนื่อยเขาอดทนอย่างเงี้ย หนูก็เลยมีพ่อกับแม่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ที่แบบสู้
สู้เพื่อแม่
สู้พ่อกับแม่ใช
สู้เพื่อแม่เดินตามร่อยแม่อย่างงี้เลยจะ
เออ
เออใช่
เป็นอย่างงี้ไปเลย
ค่ะ
อืม
อาทีนี้เมื่อกี้พูดถึงแรงบันดาลใจของน้องใบเตยไปแล้วแล้วตอนนี้ก็อยากจะให้น้องใบเตยเนี่ยให้แรงบันดาลใจกับคนดูแทนเอาเป็นเหมือน passion หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคนดูที่เขากำลังตามหาความฝันหรือว่าเขากำลังตอนนี้ย่อท้ออยู่อะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องการเต้นหรือว่าอะไรก็ได้หมดเลย
คือหนูอะเชื่อว่าทุกคนอะมีเป้าหมายแล้วก็ passion ความฝันของตัวเอง คือทุกคนต้องทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เรียนรู้
อืม
แล้วจะทำสิ่งนั้นได้ดี หนูว่าเราไม่ต้องไปสนใจสายตาคนอื่นเขา เราโฟกัสในจุดเป้าหมายของเราก็พอค่ะ หนูว่า
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
ใช่ค่ะ
อา ประมาณนี้
ประมาณนี้
อย่าสนใจเสียงคนรอบข้างด้วย
ประมาณนี้ จริง
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราไหม คือถ้าเราพยายามอะ ยังไงแบบมันก็ถึงเป้าหมายของเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่าไปสนอย่าไปสนคำพูดคนอื่น อะไรอย่างงี้ บางทีเราก็แบบได้ยินพลังงานลบจากคนนู้นคนนี้ แล้วก็แบบคิดมาก น้องใบเตยเคยไหม?
ใช่ คือตอนนั้นน่ะหนูก็มีคนพูดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าหนูอะไม่สนใจ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยู่กับตัวเอง หนูมีเป้าหมายที่ชัดเจน หนูมีคนที่หนูต้องดูแลตอนโตตอนอะไร หนูรู้สึกว่าคำพูดพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆมากๆที่อยู่ในชีวิตหนู
อืม
เราก็แค่ไม่ต้องสนใจมันโยนทิ้งจบ
ใช่ค่ะแต่ว่าบางเรื่องอะหนูอาจจะแบบเออถ้าเป็นเรื่องที่มันแบบดีๆหนูอาจจะแบบเออกลับมาคิดมาแบบปรับปรุงตัวเองนิดนึง
ๆ อย่างงี้เลย อืมมาปรับปรุงตัวเองอา
แต่อะไรที่หนูรู้สึกว่าหนูคิดแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะ มันดูไม่ make sense นะแล้วมันดูแบบไอ้นี่หนูก็
อา ปล่อยไป
ปล่อยไป
อืม ก็คือเราจะเลือกแต่คำดี
ปล่อย
ๆ เนาะ ที่เราสามารถแบบ
ใช่
พัฒนาตัวเองได้ แล้วก็จะมาปรับปรุงตัวใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง
เหมือนเราจะไม่เอาพลังลบเข้ามาในตัวเอง
ก็ดีนะ ใช่ไหม ทำให้เราแบบว่า
เอออันนี้ถือว่าดีเลยอะ
บรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้นด้วย
ถูกต้อง ใกล้ช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว เลยอยากจะให้น้องใบเตยเนี่ยฝากผลงานนิดหนึ่ง อา ว่าตอนนี้เรามีผลงานอะไรให้
โอเคค่ะ
เอ่อ เพื่อน ๆ เขาติดตามบ้าง อาจจะเป็นทั้งงานวง งานเดี่ยวได้หมดเลย
อืม
อืมวง Wizzle เพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อว่าเพลง Killa นะคะ
I'm a killer.
ทุกคนก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube RS Music Thailand และก็ Brick Official นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามใบเตยนะคะ ได้ที่ Wizzle Official ทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ แบบว่าแบบ Killa Killa แล้วก็แบบอย่าลืมไปตาม
Killa
follow ของน้องด้วย ไปติดตามผลงานน้องอะไรแบบนี้
ต้องบอกว่าเพลงของวงน้องอะ คือมันมากจริง
ใช่ คือเต้นแล้วแบบสะบัดหัว อย่างเงี้ยเออ
ๆสะบัดหัว
อุ๊ย
แล้วน้องเขาก็เต้นเก่งมาก
อาจจะ ถ้าอยู่ในห้องน้ำอาจจะงดเปิด เพราะว่าไม่งั้น
งดเปิดเพราะว่าลื่นนี่ลื่นเลยล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องใบเตยมาก ๆ เลยนะคะที่ให้เกียรติมารายการ
ขอบคุณนะคะ
BU Inspire ของเรา แล้วก็มามอบแรงบันดาลใจให้กับคนดูหลาย ๆ คน ซึ่งเรานั่งตรงเนี้ยเรายังรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาแบบมีความฝันแล้วเขาแบบ
อืม
มาจนถึงตรงนี้ได้ ถือว่านี่คือตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่างของคนที่เขาประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเอง
อืมแล้วไม่ย่อท้อด้วย
ไม่ย่อท้อ คือชื่นชมน้องมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบก่อนที่เราจะเดย์เราเจออุปสรรคเยอะ ทั้งแบบการร้อง การเต้น เราอาจจะจำท่าไม่ได้บ้าง เราเรียนรู้ช้าบ้าง แต่เราก็พยายามมาถึงตรงนี้ได้
อืม
นี่คือผลลัพธ์ที่ดีค่ะ
ก่อนจะปิดรายการ
อา
ขออนุญาตฝากนะคะ รายการ BU Inspire ค่ะ สามารถติดตามได้ทางช่อง BRS Red Dot นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram หรือตอนนี้ TikTok เราก็มีแล้วนะคะ
อา ถูกต้อง เรียกได้ว่าตาม Trend สุด ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ BU Inspire ของเราก็ได้จบลงไปแล้ว EP ต่อไปแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร และเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจดี ๆ ให้กับเราในเรื่องอะไร ต้องรอติดตามชมนะคะ ในรายการ
BU Inspire เรื่องราวดี
BU Inspire เรื่องราวดีๆที่ Inspire ไม่รู้จบ
ๆที่ Inspire ไม่รู้จบ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา 3 คนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย ติดตามชมนะคะในรายการ BU Inspire เรื่อง
BU Inspire ไม่รู้จบสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ